ต่อไปเนี้ยเราจะได้อยู่กินด้วยกันแล้วนะไม่ไดกเลยเธอบอกให้ได้เินเนี่ยค่ะเออหญิงอยากจะรู้อ่ะหญิงอยากจะถามอะไรหน่อยได้ไหมทำได้ไหมคะเรื่องชัยเรื่องผู้หญิงเนี่ยเธอไปถึงไหนแล้วเ,ออเรืนะ่องผู้หญิงเนี่ยไม่ยากค่ะกระบอกฉันก็พอจะรู้บ้างหรือไม่ยากค่ะ ก็ตอบได้แค่นี้น่งงงองดีค่ะเรื่องวันนี้ใครก็จะพูดกันหน้าแล้วเอกหญิงเขาก็เขินอายธรรมชาติหรอ,อหรือแล้วอย่างหญิงไม่เคยเนาะแล้วอย่างคนที่เขาแบบว่าจูบกานรูวทำกันยังไงหรอก็จะหมู่ประชาชนแก้ในเรื่งอง่ย ผู้ใหญ่ยังไงหม่อมฉันยังสงสัยเลยน้องหญิงนี่ไม่เคยเลยเหรอหม่อมฉันไม่เคยละหมกชันยังบริสุทธิ์มันต้องผู้ใหญ่มันต้องอาเจียนบุ๋เนี่ยอะไรนะ่าไม่มีอะไรในองโบสถ์ <sacrificed> มันพูดใหญ่ไม่ชื่อเ <Graeme> น่ดูจำไม่ไดนะ้นะเลยชัย ของหญิงก็มีหัวเป็ดดีกว่าไหมไม่มีหรอกหัวเป็ดเะพไปลงน้ำก็ทีมันก็แข็งละอะไรแข็งอะไรแข็งก็หัวใจไงกาจนี่หนาวๆอยู่หนาวหนาวด้วยหัวใจเจออะไรแข็งหมดเลยกูคิดไปไกลเลยเนี่ยแข็ไปถึงไหนจะไม่ได้ยินไม่รู้แล้วคุณพงศช่วยแมจะต้องพาหญิงไปพักที่เรียนประธานนะไม่ใช่เหรอนี่ไปเลยดีใจโชคดีนจัง Jengia Ku Uang Jai Raihikau Jengia ku UpeMe NgAnGongSasKailang Uulang UangJais contamination часов tukang tuang iferau nyengikau UangJais contamination cartridge。。。Jengierr ลาสินใจลาไปบ้าน <me> <printed play> <Joan Makar ini> <krosient> <tweeted>